สวัสดีครับผม วันนี้มาเล่นเกม จี ที เอ FiveM นะครับ อยู่นี่ห้อง สี่ King มาหากวนประสาทเขานะครับผม ไม่รู้จะไปไหนดี แต่คนหายไปไหนหมดตอนนี้ก็ไม่รู้นะ คนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ไม่เห็นมีใครเลย หรือว่าไปตีกับโรงเรียนอื่นไหม เราต้องไป ป่วนเขาก่อน รถมีคันเดียวเจริญแล้ว โอเค ออกได้สักทีกูจะออกได้ เอ้ย ชนอีก เสียงอาจจะดังไปนะฮะ คันนี้ไอ้นี่มันขับรถอะไรของมันวะ มันเล่นอะไรกันวะนั่นนะ รถไม่แรงเท่าไหร่ฮะคันนี้ โอ้ยชน ขนาดรถไม่แรงยังชนเลย ควรออกแล้ว แน่แน่แน่ แน่แน่โอ้ยคนออกคนออก โรงเรียนนั้นมีใครไหม น่าจะมีกันเต็มนะแต่เรามาคนเดียวครับ เราไปดูเขาตีกัน เข้าไม่ได้เว้ย จอดรถตรงไหนวะเนี่ย ไม่มีที่จอดรถ เก็บรถไงวะเนี่ย ข้างในอ่ะ ตรงนี้อ่ะ ในเช่ารถ หาที่ไม่เจอแล้วครับผม อ้าวรถหาย ไม่มีใครเลย
โดนิโมได้นะครับถ้ามายืนนิ่งๆหรอก เฮ้ยมึงยิงกูเหรอเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ยิงอะไรครับ
บาวียิงผมเหรอเมื่อกี้
ไม่มีปืนครับ
โอเคครับ
ยิงอะไรวะ มาถึงยังไม่ทันอะไรมีเรื่องกันแล้วโอ้ยฮอระเบิด แม่มาเรียกเราบ่าวพีเฉยเลย
กดเค
เออ ไอ้ถ้ามีถ้ามีผ้าคลุมหมดแก๊งนี่เข้าแล้วเนี่ย
มันแพงอะดิผ้าคลุมอะ
เสียงดังชิบหายเลย โอ้โหสาวๆ เฮ้ย เฮ้ยทำการจอเสียแล้วเนี่ยทำไมกระพริบไปปั๊บ การจอรั่วจอวะ ไม่รู้ในคลิปเห็นหรือเปล่านะ
บอกเลยเจอกูเกิดร้อย บาวีครับบาวีครับขอเพลงกำลังใจหน่อย มึงมาที่เหรอ
เอา
เอา
ตายเฉยเลย ยังยังคิดไม่ออกเลยจะร้องเพลงอะไร โอ้บาวีตายแล้ว
บาวีเฮ้ยบาวีตายข้างบนนี่เหี้ยอุ้มไม่ได้อ่ะ บาวี เฮ้ยบาวีตายครับเมื่อกี้มีคนตีบาวีตายอ่ะ
โลโอ้ตายแล้วพูดไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้ใส่ชุดอะโรงเรียนมึงไปตีเขาตายไอ้ดำ เหี้ยเอ้ยบาวีไม่รู้เรื่อง กูจะเอาตบบาวีไงวะเนี่ย เฮ้ยบาวีตายเชี่ยมึงไปตีเขาทำไมน่ะบาวีไม่รู้เรื่อง
ใครวะ
นั่นน่ะข้างบนน่ะดำๆนั่นน่ะเขาไม่ใส่ช็อปน่ะนายไปตีเขาเพื่อ รู้ไหมน่ะ เฮ้ยบาวีกูจะเอาบาวีไงวะ
มึงฟรีเกินไปอย่าอย่าฟรีเพื่อนอย่าฟรี
ก็เราตายยุงบนเลยเนี่ย มันอยู่สูงเกินไปเลยเนี่ย
เฮ้ยบาวีเฮ้ยมึงเด้งตบหน่อยดิเผื่อมันจะล่วงมา เออ
อ๋อลง
เฮียจบตรงนั้นแหละโอ้ไม่ใช่โรงเรียนกูด้วยไอ้เฮียเอ้ย เฮ้ยขอชุบบ่าวีก่อนครับบ่าวีไม่รู้เรื่องอะไร
<laughs>
บ่าวีโรงเรียนอื่นไม่ได้ตีเอ้ยโรงเรียนอื่นมาตีนายนะบ่าวีเราไม่ได้ตีนายนะ บ่าวีจำไว้เลย
ครับผม
บ่าวีบ่าวีขอเพลงหน่อยครับบ่าวี ได้ไหมครับ ได้ไหม
อ่าเอาเพลงอะไรครับ
เพลงเอาเพลงอะไรก็ได้เอาก้อนหินกับเรือใบก็ได้
ร้องไงครับ <laughs> ร้องไม่เป็น เอาเฮ้ยรถหาย พารถตรงไหนวะเนี่ย พารถตรงไหนวะเนี่ยรถหาย
ไปช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย
ชอบรถมีโอ้ยย้อน นะรอเขาตีใส่ก่อน เออใส่มาเลยใส่มาเลย เอาเหี้ยกูอยู่ไกล อยากจะโดนลูกหลง โอ้ต้องอยู่ไกลกว่านี้
ตายหมดเลยตายหมดเลย
โอเคไปพารถได้สักทีเรา
ตายหมดเลยก็โดดาดิโดดิโดดิโดดิวะ
เออเรียนรู้หมดเลยเฮีย
ปล้นหน่อยเพื่อนปล้นหน่อย
ต้องโดดาดิโดดิโดดิโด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 
เอ้ยเหี้ยไม้บวกสามเหี้ยเอ้ยโว้ย
นะนะเอาเฮ้ย โอ้โห แรงไปหน่อย อันนี้ใช่รถเราไหมเนี่ย มันไม่ใช่ รถหายไปแล้ววะ ยกล้อแป๊บเดียวรถหายเลย กลับโรงเรียนเรากันแล้ว เรามีคนมาขอเพลงอีกร้องไม่เป็นอีก เอ้ยชนเพราะงั้น โอ้โห โอ้โห รถเมล์แซงหน้า รถเมล์แรงกว่าเราอีก โรงเรียนไหนวะนั่น โรงเรียนหายโอ้โรงเรียนเดียวกันกับเรานี่หว่า หรือว่าเขาไม่ตีโรงเรียนเราวะ